Titan Drillman The Drillman เป็นกลุ่มตัวละครเอกในซีรีส์ของ Skibidi Toilet Multiverse พวกเขาเป็นศัตรูของส้วม Skibidi และเป็นพันธมิตรกับ The Alliance พวก Drillman จะมาช่วยเราในตอนที่ แปด Drillman มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไป อย่างไรก็ตาม พวกมันล้วนมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ทั้งหมดมีสว่านเป็นหัว ใส่ชุดสูท กางเกงสีดำสนิท รองเท้าสีดำ เสื้อสีเหลือง และเนคไทสีเหลือง การต่อสู้และความสามารถ Drillman สื่อสารกับคนนาฬิกาทรายและนาฬิกาปลุกเท่านั้น และพวกเขาก็แสดงท่าทีเป็นมิตรต่อกัน ปัจจุบัน Drillman มีสามขนาด คือปกติ ใหญ่ และ Titan Titan Clockman Titan ผู้ยิ่งใหญ่แห่ง Clockman มีเลื่อยนาฬิกาและปืนใหญ่เลเซอร์สีทองสำหรับควบคุมเวลา เปิดตัวครั้งแรกใน Skibidi Multiverse ศูนย์สาม ซึ่งเป็นแอนิเมชันที่เพิ่งเปิดตัวโดย DOM Studio Titan Clockman เป็นเครื่องจักรขนาดมหึมาที่สร้างขึ้นโดยเหล่า Clockman เพื่อช่วยเหลือ ที วี Man Speaker Man และ Camera Man ในการต่อสู้ตลอดจนทำหน้าที่ภายใต้อำนาจของพวกเขา รูปร่างและลักษณะของ Titan Clockman ส่วนหัวเป็นนาฬิกาปลุกสีทองขนาดใหญ่และหุ้มด้วยชุดเกราะสีทองทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีนาฬิกาขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังด้วย มีความสามารถในการเรียกเลื่อยฉลุนาฬิกาปลุกเพื่อพาโถส้วม Skibidi Toilet นอกจากนี้ยังมีปืนใหญ่เลเซอร์เพื่อใช้ในการต่อสู้อีกด้วย และยังมีแกนสีเหลืองซึ่งไม่ได้แสดงให้เห็นว่าสามารถระเบิดเปลวไฟหรือพลังแสงใดๆได้เหมือนกับ Titan Cameraman นอกจากนี้ยังมีนาฬิการูปหลอดไฟสองดวงอยู่บนไหล่ด้วย Titan Speaker Man การปรากฏตัวออกมาในตอนที่ สิบสอง นี้ Titan Speaker Man เป็น Titan ที่แข็งแกร่งเป็นอันดับสองรองจาก Titan Drillman โดยมีปืนใหญ่พลาสมาสองกระบอกและเครื่องพ่นไฟ และเลเซอร์หลักและตัวป้องกันแกนกลาง การต่อสู้และความสามารถของเขาคือ Titan Speaker Man ใช้ปลาสเตอร์สองอันบนแขนทั้งสองข้างของเขา ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ดีกับโถส้วมขนาดเล็กและขนาดกลาง แม้ว่าอันขนาดใหญ่หรือยักษ์จะต้องใช้การยิง สองถึงสาม ครั้งก็ตาม Armor Drillman เขาปรากฏตัวในตอนที่ สิบสาม ใน DOM Studio ในตอนนี้เขามีหน้าที่เป็นตัวขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดิน เพื่อเปิดทางให้เหล่า Cameraman กับ Drillman ได้เดินทางอย่างสะดวก รูปร่างและลักษณะของเขาคือ ส่วนหัวเป็นสว่านขุดเจาะขนาดใหญ่ ลำตัวของเขาคล้ายมนุษย์ยักษ์สูงใหญ่ที่ดูแข็งแกร่ง และบึกบึนเหมือนนักกล้าม เขาใส่ชุดสูทผูกเนคไทอย่างเรียบร้อย ช่วงหัวไหล่กับหน้าอก เขาติดตั้งเกราะเหล็ก เพื่อป้องกันอันตรายจากศัตรู ยิ่งทำให้เขาดูทรงพลังมากขึ้น Large Clockman คือ Clockman ที่มีรูปร่างที่ใหญ่ รุ่นนี้สวมเสื้อคลุมสีดำ ผูกเน็กไทลายทางสีเหลือง ใส่ถุงมือดำ และสวมหมวกสีดำตลอดเวลา เสื้อคลุมสีดำของ Large Clockman จะตรงข้ามกับเสื้อคลุมสีเทาของ Normal Clockman อย่างเห็นได้ชัด ส่วนหัวของเขาเป็นนาฬิการูปทรงสี่เหลี่ยม ที่มีสีส้มสลับกับสีดำ เขาปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ ศูนย์หนึ่ง ความสามารถหลักของ Large Clockman คือการควบคุมเวลา และเขามีนาฬิกาข้อมือพิเศษ ที่เขามอบให้กับเหล่าดีอาริอัน เพื่อให้พวกเขาสามารถเคลื่อนไหวได้เมื่อ Clockman หยุดเวลา อัปเกรด Titan Cinema Man หรือ Titan ที วี Man อัปเกรด Titan Cinema Man ค่อนข้างจะเหมือนกับร่างเดิมของเขา แต่ตอนนี้เขามีทีวีสี่เครื่องที่ต่อด้วยสายไฟยาว และมันสามารถทำลายและทำให้ตาบอดได้เร็วขึ้น ลำโพงด้านหน้าของเขาถูกถอดออก จึงทำให้เสียงไม่ค่อยดังเช่นเดิม เขามีหน้าจอสีแดงอันทรงพลังแห่งความตาย แต่ตอนนี้เขามีความสามารถที่เรียก พี เอส ดี หน้าจอสีม่วงแห่งความตายได้เช่นกัน แสงอันตรายพวกนี้สามารถทำให้พวกสกิบิดี้รำคาญหรืออาจถึงตายได้ นอกจากนี้อัปเกรด Titan Cinema Man ยังติดตั้งเครื่องบิน jetpack ที่ช่วยให้เขาบินไปไหนต่อไหนได้ อัปเกรด Titan คริสตัลแมน เป็น Titan ที่อัปเกรดแล้วกลับมาอีกครั้งในตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า โดยปรากฏตัวหลังจากการหายไปเพียงสี่ตอน นับตั้งแต่ที่ถอนตัวออกจากซีรีส์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ชั่วคราว ในตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นี้ Titan คริสตัลแมนที่อัปเกรดเต็มที่แล้ว บินเข้าไปสู่แนวหน้า โดยได้รับการสนับสนุนจากเครื่องบินไอพ่น ระหว่างการซุ่มโจมตีห้องทดลองที่ซ่อนอยู่ ในระหว่างการต่อสู้ที่กล่าวมาข้างต้น Titan คริสตัลแมนที่อัปเกรดแล้ว เขาได้รับการอัปเกรดมาหลายอย่าง เช่น เครื่องบินไอพ่นของเขาได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น เขาถือปืนปาสเตอร์ไว้ในฝ่ามือ พร้อมด้วยเครื่องยิงจรวดติดไหล่ ตอนนี้ชุดเกราะของเขาสามารถปกป้องความเสียหายได้ ควบคู่ไปกับวัสดุที่ทนไฟและป้องกันปรสิตได้ คริสตัลที่ศีรษะของเขาเปล่งแสงสีส้มเรืองแสงที่ทรงพลังอย่างมหาศาล อัปเกรด Titan ที วี Man เขาเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของ Titan ที วี Man ดั้งเดิม เขาเป็น Titan ตัวที่สามที่เคยปรากฏในซีรีส์ Skibidi Toilet รูปร่างและลักษณะของเขาคือ เขามีส่วนสูงประมาณ สามร้อยห้าสิบ ฟุต มีตะขอเกี่ยวคู่ที่แขนทั้งสองข้าง ปืนใหญ่ปาสเตอร์คู่ บนแขนทั้งสองข้าง แบบเดียวกับ Titan สปีกเกอร์แมนที่อัปเกรดแล้ว ลำแสงพลาสมาจากมือของเขามีความคล้ายคลึงกับไอรอนแมน กรงเล็บติดอยู่บนไหล่ของเขา การต่อสู้และการจู่โจมของเขา เมื่อเปิดใช้งาน ไฟแสงสีแดงขนาดมหึมาจะส่องสว่างอย่างมาก จากทีวีและลำโพงทั้งหมดของทีวีแมน ในขณะที่เล่นเอฟเฟกต์เสียง ที เอช เอ็กซ์ ทำให้ Skibidi ในบริเวณที่ถูกโจมตีฆ่าตัวตายหรือศีรษะระเบิด และให้ปรสิตทางทีวีจำนวน หนึ่งร้อย ตัว บินออกจากหัวของเขา และตกลงบนโถส้วม ทำให้พวกเขาทำร้ายกันเอง Titan Server Man เป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ขนาดมหึมา ซึ่งประกอบด้วยเซิร์ฟเวอร์ที่หลากหลาย และหน่วยกลไกที่แข็งแกร่งอื่นๆ ซึ่งประกอบขึ้นจากส่วนประกอบของเซิร์ฟเวอร์แมนที่ผลิตโดย The Alliance รูปร่างและลักษณะของ Titan Server Man คือ Titan ที่สร้างขึ้นเพื่อให้บริการภายใต้อำนาจของพวก The Alliance เป็นหลัก เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว กับกางเกงสีน้ำตาล คาดเข็มขัด และมีแกนพลังงานสีเขียวตรงหน้าอก คุณลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของ Titan Server Man คือ มีอาวุธระยะไกลที่สามารถยิงได้หลายครั้งติดต่อกันอย่างรวดเร็ว ระเบิดสถานที่ด้วยขีปนาวุธพลาสมาสีเขียว แต่ก็ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการโจมตีระยะประชิดที่มีประสิทธิภาพอีกด้วย Titan Server Man นั้นมีความคล่องตัวมากกว่า เนื่องจากมีเครื่องบิน jetpack ที่ใช้งานหลายครั้ง และมีเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์จำนวนมากทำหน้าที่เป็นโครงสร้าง ส่วนบนไหล่และส่วนหัวเพื่อปกป้อง ส่วนประกอบที่สำคัญ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Skibidi Toilet Multiverse โลกคู่ขนาน เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย